โจรสลัดตอนล่าขุมทรัพย์ราชามังกร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กลุ่มโจรสลัดผู้กล้าหาญแล่นเรือผ่านท้องทะเลที่เต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาได้ยินข่าวลือถึงขุมทรัพย์ที่อยู่ในอาณาจักรของราชามังกร ผู้ซึ่งครอบครองสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลก การตามล่าสมบัติจึงได้เกิดขึ้นนับแต่บัดนั้น เหล่าโจรสลัดจึงรวมพลังกันเพื่อเดินทางไปยังถ้ำอันลึกลับที่ราชามังกรอาศัยอยู่ เมื่อพวกเขามาถึง พวกเขาพบกับมังกรยักษ์หลายตัวที่บินลงมาจากท้องฟ้า เงาของปีกอันใหญ่โตบดบังแสงตะวัน การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น โจรสลัดยิงปืนใหญ่และใช้ดาบฟาดฟันเหล่ามังกร แต่ดูเหมือนว่าพลังอันมหาศาลของราชามังกรและลูกน้องจะเหนือกว่าพวกเขามาก ราชามังกรคำรามเสียงดังจนพื้นดินสั่นสะเทือน แล้วสั่งเหล่ามังกรและสัตว์ต่างๆ ออกไปจัดการกับเหล่าโจรสลัด ไฟมหาศาลของเหล่ามังกรยิงใส่ลงมาที่เรือโจรสลัด เรือของพวกเขาถูกไฟเผาโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง เรือเริ่มโอนเอ็น บางส่วนแตกหักไม่ไฟ ใต้ท้องเรือเป็นรูโหว่เสียการทรงตัว เสียการควบคุมและเรือเริ่มจมลง เหล่าโจรสลัดจึงต้องหนีออกมาอย่างรวดเร็ว บางคนกระโดดลงน้ำคว้ากาบเรือที่แตกหักว่ายหนี บางคนใช้เรือเล็กออกมา ส่วนเจ้าแรกคูนและโจรมือตะขอกระโดดเข้าถังกอนโดลาหลบซ่อนและลอยออกมา พวกเขาพ่ายแพ้อย่างยับเยิน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการประเมินกำลังและการเตรียมความพร้อมเป็นสิ่งที่จะขาดไม่ได้